เรามาพร้อมกันให้เป็นหัวใจเดียวกันถ้าเรารวมกันไม่เคยเป็นสองรองใคร มาเชียร์ชีวิตเพียงถ้าเรามีใจสองมือชูไปและยิ่ง
ทุกคนด้วยฮะ วู้ แน่นอนนะฮะว่าทุกคนมากับรถจักรยานละฮะเรากลับมาสู่มหกรรมครบรอบช่อง3 Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งงานใหญ่แบบ
ผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำบีไนซ์แชมพูโดฟบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยลาซาด้า
สีเหลืองพี่แอนทองประส
และอีกหนึ่งท่านครับผู้จัดทีมสีม่วงคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณครับเชิญเลย
ม
พักโฆษณา 6 นาทีครึ่งครับ
ส่งเสียงดังๆกับผู้จัดการทีมของเราทั้งสองคนครับส่งเสียงมา
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยจ้า
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีพี่เจนนี่ด้วยนะฮะพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวให้นมบุตร
ค่ะ ตัวแม่
ตัวให้มนบุตรคนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ
ตัวให้นมบุตร
อยู่ด้วยกันทั้งคู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่แอนกับพี่เจนนี่ทักทายแฟนๆที่นี่อย่างเป็นทางการก่อนครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ครั้งนี้ต้องบอกเป็นครั้งแรกที่มีผู้จัดการทีมเป็นผู้หญิง
ใช่ทำไมเขาถึงเลือกเราสองคนก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหมฮะ อุ้ยก็นี่ไงฮะตัวแม่ของวงการไงฮะพี่แอนพี่เจนนี่
เราจะควบคุมผู้ชายเหล่านั้นได้เหรอ
ระดับพี่แอนควบคุมไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วฮะ
เหรอคะโอเคโอเค
แล้วทีมสีม่วงล่ะคะ
เราอยู่เงียบๆค่ะ
เฮ้ย
เราจะแบบเหมือนเราต้องใช้แรงเยอะ เราไม่พูดเยอะค่ะ
อุ้ยเขาไม่พูดเยอะพี่แอน
เฮ้ย
เราก็แต่เราก็ต้องยอมนิดนึงนะเพราะว่าเราเห็นเขาซ้อมอยู่เขาก็น่ากลัวมากจริงๆนะ
ฮะ
ใช่สีม่วงนี่คือไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
แอบถามได้ไหมพี่แอนครับมีกลยุทธ์อะไรบ้างในครั้งนี้ครับพี่กับทีมของเราสีเหลือง
บอกไม่ได้ค่ะบอกไม่ได้จริงๆ
ไม่พูดเขาไม่พูดเยอะเราไม่บอกเลย
บอกไม่ได้เพราะไม่รู้ค่ะ
ไม่บอกเลย
เพราะเราไม่รู้ <laughs> เรามีหน้าที่เชียร์กันอย่างเดียวค่ะ
อ่า
เปล่าเราวางแผนใช่ไหมเจน
ใช่ค่ะ
เราวางแผน
วางแผนมาตั้งแต่เมื่อวาน
เราไหวไหมเราอะ
ไม่ไหว
ร้อนละลายละลาย
ร้อน ร้อน
แล้วเรามีแบบ
ร้อน
ค่ะ
กลยุทธ์ strategy
อุ้ยภาษาอังกฤษ
เรามีกลยุทธ์ยังไงที่เราแบบจะบอกคนในทีมของเราว่าเฮ้ยเราต้องอย่างนี้คนนี้ต้องไปทางนี้มีไหมคะพี่เจนนี่
พี่แอนมีไหมคะ
คือทีมพี่หล่อทุกคนไง เพราะนั้นพี่ก็ใช้ความหล่อนำเตะดีไม่ดีนี่อีกเรื่องไหมอีกเรื่องหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แค่หลอกก็จบแล้ว
หล่อคือจบเทคนิคที่หลังแต่ทีมนี้เขาอาจจะ
หล่อจบแล้ว
ก็
เทคนิคดี
เพราะว่าหลอกไงพอตอนซ้อมปั๊บศูนย์เลยเพราะทางนี้ชนะ 4-0
โอ้ย
เอ้า
สุดยอด
ขิงเลยพี่แอนโดนขิงแล้วอะ
ขิงเลย นางซ้อมนางชนะทุกรอบเลยอ่ะ
ถ้าตอนนี้สีเหลืองมีอะไรจะบอกกับสีม่วงจะบอกว่าอะไรคะพี่แอน
เฮ้ย
บอกว่าอะไรอ่ะเราก็สู้กันแหละใครจะยอมคุณน่ะใช่ไหมอายเขาแย่เลยคนมาเต็มเลยอ่ะ
ใช่
แล้วสีม่วงมองเห็นถึงอะไรจุดอ่อนของสีเหลืองบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเกิด 4-0 ก็เลยไม่รู้ว่าจะมองอะไรเป็นจุดอ่อนดีอะค่ะมันน่าจะเยอะอยู่
เน่
พี่แอนฮะ
เฮ้ย
เราจะคงความเป็นเจ้าหญิงวงการบันเทิงต่อไปไม่ได้พี่ต้องสู้แล้วฮะ
ต้องรอให้พี่แอนยิ้มให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่แอนก็จะพูดได้ค่ะแป๊บหนึ่ง ให้เวลาพี่แอนแป๊บหนึ่งค่ะ
เขารู้ทางกันเขารู้ทางกัน
รู้ทางกันรู้ทางกันไม่คืออย่างที่บอกทีมพี่เป็นแนวแบบว่าซ้อมพี่ซ้อมกันเล่นๆพี่มาเอาจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เอาจริงเลย
ซ้อมยกถ้วยชัยชนะเล่นๆเมื่อวานเห็นละ
ฮะ
เพราะเวลายกจริงเนี่ยต้องเป็นพวกเราค่ะ
เริ่มมาแล้วฮะ
ร้ายไหมเป็นคนร้ายกาจมากอ่ะ
ตอนนี้สองนางเอกเริ่มมาแล้วตอนนี้ไม่ดูบอลแล้วนะขอดูสองนางเอกตีกันดีกว่า
ถูกต้อง
ได้ค่ะอยากเล่นฉากนี้มากเลยอะ
เอาละฮะตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านพี่แอนกับพี่เจนนี่อยากจะฝากอะไรบอกคุณผู้ชมบ้างฮะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากทีมสีม่วงไว้ในใจด้วยนะคะ ขอเสียงทีมสีม่วงหน่อยค่ะ ทีมสีม่วงใครเป็นทีมสีม่วงบ้างคะ
คือจริงๆนี่วันนี้เป็นวันเกิดช่องไงจริงๆเราแบบเรามาเพื่อช่องเรามาแบบเฉลิมฉลองอยากให้ทุกคนมีความสุขแต่ยังไงก็แล้วแต่ท้ายสุดสีเหลืองต้องได้ถ้วยกลับบ้านค่ะ
นางเอกอีกแล้ว นางเอกอีกแล้ว
โอ้ย
แค่ผู้จัดการทีมเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห
สุดยอด
ร้อนแล้วเดือดแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันว่า
ใช่
งานในครั้งนี้จะเดือดขนาดไหนฮะคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องค่ะ
สนับสนุนโดย Attack 3D เดอะ
ต่อไปขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่ป๋อณัฐวุฒิ
ไปต่อกันเลยกับริวแพนทัศพลครับ
พี่เฟิร์สภรดาและยูโดทันทัศน์ค่ะ
กับอีกสอง
คุณไอซ์พานุวัฒน์และคุณป๊อปปี้รัชพงศ์
วิทย์ครับ
เด่นคุณและ มินสรุต
และทุกคนในสนามครับส่งเสียงดังกับนักฟุตบอลของเราทุกคนเลยครับ และตอนนี้ให้นักกีฬาของเราจับมือทักทายกระชับมิตรกันก่อนเริ่มการแข่งขันนะฮะ
จับมือกันหน่อย ขอเสียงกรี๊ดทีมสีเหลืองหน่อย
สีม่วงอย่าให้แผ่วครับส่งเสียงมา
โอ้ย จับมือกันพอแล้วจับมือ อยากจับมือ
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยแล้วตั้งแถวหน่อยค่ะ
นักกีฬาให้กลับมาตั้งแถวฮะ
ตั้งแถวหน่อยค่ะทีมสีเหลืองและทีมสีม่วง ใช่ค่ะผู้จัดการทีมเราแลกธงมองหน้าเราทำตาปริบๆว่าเริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง มองเรา มองเราเลย
โอ้โหบรรยากาศคึกครื้นมากเลยฮะตอนนี้
ใช่เรางงมากเราคึกคักมาก
เอาละครับลำดับต่อไปนะฮะเชิญผู้จัดการทีมของเรานะส่ง
ค่ะ
และ ผู้จัดการทีมเราส่งธงให้กับกัปตันทีมของเราครับ
ถูกต้องเอาเราแลกเลยไม่รอเลยแลกเลยก็ได้ค่ะ
และกัปตันทีมของเรามีการแลกธงกันนะฮะ
แลกธงเลยค่ะกัปตันทีม
ม่วงดิน ค่อยๆลำเลียงบอลมาครับลูกอยู่ที่เกรซอีกครั้ง อ้าวจับบอลพลาดไปครับแม็กประวิทย์ ตอนนี้มี 24 มีแม็กประวิทย์มียูโด
เดี๋ยวตอนนี้ในสีเหลืองเตรียมนะคะเตรียมที่จะมีการเปลี่ยนตัวกันอีกรอบนะคะ คราวนี้ลงไปนะคะมี ทั้งเพื่อนนะ น้องไบร์ทนะคะ เฮ้ยมาแล้วเอ้ยโอ้
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห
ย
สุดๆครับโป๊
สวยๆเลยพี่โป๊ป
ปธนวัฒน์ มานี
พี่โป๊ป
่ โอ้โห กระโดดท่านี้ท่าดีใจคริสเตียโนโรนัลโดชัดๆ
สุดยอดมาก พระเอกนี่ต้องบอกก่อนเลย ทั้งคุณโป๊ป
โอ้โหผู้จัดการทีมเจนนี่ถึงกับลงไปแสดงความยินดีกับโป๊ปธนวัฒน์
ใช่ พี่แอนเครียดเลยนะตอนนี้พี่แอน
สีม่วง ให้สีเหลืองตีเสมอไปครู่เดียวครับนำอีกแล้วเป็น 2-1 ดูนะครับดูกันอีกครั้งครับโป๊ปจับยิงโอ้โหสวยจริง
พี่โป๊ปบอกนะ พี่บิ๊กจ๊ะพี่โป๊ปเขาตะโกนมาผมได้ยินเลย
ๆว่า